เอาแล้วงานนี้เขมรเตรียมโดนแรงกระแทกหนักกว่าเดิม เขมรฉาวโฉ่อย่างต่อเนื่อง บ้านพักนักกีฬาของประเทศอินโดนีเซียน้ำท่วม หลังฝนตกชาวอินโดโกรธหนักกว่าเดิม สำหรับซีเกมในครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะมีดราม่าอยู่ทุกวัน โดยกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 นี้ถูกจับตามองเป็นอย่างมากโดยเฉพาะจากแฟนๆกีฬาชาวอาเซียน เนื่องจากที่ผ่านมาเต็มไปด้วยเรื่องราวดราม่านอกสนามที่คุกรุ่นมาตลอด นับตั้งแต่กรณีมวยไทย มวยกุนขแมร์ไปถึงเรื่องของลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด รวมถึงเรื่องของการอำนวยความสะดวกต่างๆจนมีประเด็นร้อนทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เซ็งแซ่อยู่เรื่อยๆ ซึ่งท่ามกลางสถานการณ์ที่ดูจะร้อนแรงกว่าซีเกมทุกๆครั้งที่ผ่านมา ซึ่งทางเจ้าภาพเร่งเตรียมความพร้อมกันอย่างเต็มที่แต่อย่างไรก็ตาม หมู่บ้านนักกีฬาไม่สามารถสร้างเสร็จได้ทัน 100% และล่าสุดทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทยได้โพสต์ข้อความว่า ซีเกม 2023 ที่กัมพูชายังฉาวโฉ่อย่างต่อเนื่อง เมื่อคืนวันที่ 8 พฤษภาคม เกิดฝนตกที่กรุงพนมเปญทำให้บ้านนักกีฬาของประเทศอินโดนีเซียน้ำท่วมห้อง หนึ่งในห้องที่เกิดปัญหามากที่สุดคือ ห้องพักของนักกีฬาแบดมินตันหญิง มีน้ำไหลลงมาจากเพดานไม่หยุด อาจจะเป็นเพราะหมู่บ้านนักกีฬาที่รีบสร้างจนไม่ได้มาตรฐาน ซึ่งมีโอกาสเกิดไฟฟ้าลัดวงจรจากน้ำที่ไหลลงมาจากหลอดไฟ เหตุการณ์ดังกล่าวได้สร้างความไม่พอใจให้กับชาวอินโดนีเซียทวีคูณยิ่งขึ้นไปอีก จนเกิดกระแส PP กัมพูชา ใน TikTok อย่างต่อเนื่อง คือชาวอินโดนีเซียรวมกันเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ เป็นธงชาติกัมพูชาแบบกลับหัว โดยนอกจากนี้ทางเพจยังได้โพสต์ไว้อีกว่า แรงมาก ชาวอินโดนีเซียรวมตัวกันใน TikTok เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ เป็นรูปธงชาติกัมพูชากลับหัวโดยพิมพ์ในช่องค้นหาคำว่า PP กัมพูชา ชื่อผู้ใช้ทุกคนเป็นรูปโปรไฟล์ธงชาติกัมพูชากลับหัวและมีคลิปด่ากัมพูชาเป็นจำนวนมาก ไวรัลดังกล่าวเกิดจากความไม่พอใจ ในเจ้าภาพกัมพูชาในการจัดการแข่งขันซีเกม 2023 ทั้งเรื่องของอาหารฮาลาล บ้านพักนักกีฬา วันพิธีเปิดใช้ธงชาติอินโดนีเซียกลับหัวหลายครั้ง เปิดไฟหน้ารถกระบะมอบเหรียญทองให้อินโดนีเซีย เรียกอินโดนีเซียว่าอินเดีย ในกีฬามวยและล่าสุด โกงคะแนนกีฬาคาราเต้จนทำให้อินโดนีเซียตกรอบ โค้ชอินโดนีเซียฟิวขาดถึงขั้นออกมาโวยกลางสนาม เกือบมีเรื่องชกต่อยกับกรรมการ ดูเหมือนว่าเรื่องจะไม่จบง่ายๆแล้ว มีชาวอินโดนีเซียคนหนึ่งกล่าวว่า คุณอย่าดูถูกประชากร 277 ล้านคนของชาวอินโดนีเซีย สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า แต่ใดๆสงสารทีมอินโดนีเซียมาก คอมเมนต์ต้นทางบอกว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงต้องลงแข่งแล้ว ต้องมาเจออะไรแบบนี้ ตามเช็ดน้ำทั้งคืนแทบไม่ได้นอน อากาศในห้องชื้นไปหมด ไม่น่าเชื่อว่านี่คือกีฬาระดับภูมิภาค คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อันนี้เขาเรียกเทคนิคตัดกำลังฝ่ายตรงข้ามครับ นับถือจริงๆ ระดับโอลิมปิกนะครับ อย่าไปว่าเขา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เกิดกับอินโดนีเซียอีกแล้ว สงสารเด้อ นักกีฬาระดับประเทศไม่ควรต้องมาเจออะไรแบบนี้เลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ที่พัก 5 ดาว สัมผัสบรรยากาศ น้ำตกตลอดคืน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เลือกตกใส่ห้อง อินโดนีเซียเหมือนรู้งานเลย ถ้าเป็นห้องนักกีฬาไทย มันคงบอกว่าเราสร้างเรื่องใส่ร้ายมันอีก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จะว่าไปจบการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งนี้แล้วเขมรเขาจะจัดโอลิมปิกเลยนะ เอเชียนเกมก็ไม่สนแล้ว ระดับประเทศที่ยิ่งใหญ่ ประชาชนมีความเฉลียวฉลาด มีคุณภาพระดับโลก มุ่งหน้าสู่การจัดที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกอย่างโอลิมปิกเท่านั้น อย่ามาว่าเขมรนะ ไม่จริง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าลุ้นเหรียญทองไม่สนุก สู้ลุ้นว่าวันนี้เขมรจะปล่อยฮาอวดอะไรออกมาบ้าง รอทุกวันเลย แล้วก็มีให้คำระดับโอลิมปิกทุกวัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า บอกแล้วอย่าเล่นกับ network อินโดนีเซียดูประชากรเขาซะก่อน ดีเขาก็ชม แย่เขาก็เอาออกมาแบบนี้แหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามาตรฐานโอลิมปิกเชียวนะ มีน้ำตกในห้อง สร้างบรรยากาศให้สดชื่นกันเลยทีเดียว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอันตรายนะ ไฟช็อตเลยนะเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ก็เป็นซะอย่างนี้แหละ พอเขาตำหนิก็หาว่าเขาดูถูก หาว่าเขาเหยียดชาติตัวเอง ก็จะไม่ให้เหยียดได้ยังไง ก็มันจริงนี่นา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า และพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ก็บอกว่าโดนกลั่นแกล้ง ไม่มีอะไร perfect ทำไมต้องมาซ้ำเติม ทำไมไม่ร่วมมือกัน เราเพิ่งจัดครั้งแรก ดูสิ่งที่พวกคุณทำก่อนนะคะ ประเทศตรรกะพังพินาศ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ งานนี้เหมือนลากเขมรตบหน้ากลางซีเกม อาเซียนวิจารณ์ยับกัมพูชา โอนสัญชาติมากัน บูยัดห่วงซีเกม หลังจากที่ทีมบาสเกตบอล 3x3 ของกัมพูชาใช้นักกีฬาอเมริกันโอนสัญชาติ ทีมชาย 3 จาก 4 คน และทีมหญิงเป็นอเมริกันทั้ง 4 คน ที่โอนสัญชาติมาทำให้คู่แข่งในกีฬาซีเกม ครั้งที่ 32 วิจารณ์เรื่องนี้กันอย่างหนัก การแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ที่กรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชากำลังแย่งเหรียญกันอย่างคึกคัก โดยเฉพาะนักกีฬาเจ้าภาพที่เดินหน้าโกยเหรียญทองกันอย่างสนุกมือนั้น อย่างไรก็ตาม ในส่วนของทีมบาสเกตบอล 3x3 ซึ่งกัมพูชาใช้นักกีฬาอเมริกันโอนสัญชาติ ทีมชาย 3 จาก 4 คน และทีมหญิงเป็นอเมริกันทั้ง 4 คนที่โอนสัญชาติมาทำให้คู่แข่งในซีเกมครั้งนี้มีเสียงวิจารณ์เรื่องนี้กันอย่างหนัก โดยโฮเรส ฟุกตามเวียน โค้ชบาสเกตบอลทีมหญิงของ Vietnam ได้กล่าวว่ารู้สึกตกใจกับสิ่งที่กัมพูชาทำในครั้งนี้เป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำผิดกฎหรือระเบียบของซีเกม แต่ในอนาคตอยากให้มีการแก้ไขกฎเรื่องการให้โอกาส ให้มีความชัดเจนและเหมาะสมกว่านี้ ด้านเฮียต่ายนายนิพนธ์ชวลิตมนเทียน นายกสมาคมกีฬาบาสเกตบอลแห่งประเทศไทย กล่าวว่าถือเป็นการซื้อทีมสหรัฐอเมริกามาเลย ไม่ใช่แค่ในบาส 3x3 เท่านั้น แต่ในบาส 5x5 ทีมชายก็มีนักกีฬาจากสหรัฐอเมริกาและยุโรปที่มารวมทีมกันถึง 8 คน ทำให้เป็นเรื่องยากที่จะชนะได้ แต่ก็อยากให้รอลุ้นเซอร์ไพรส์ของทีมไทย ถึงจะเสียเปรียบก็จะให้นักกีฬาสู้กันอย่างเต็มที่ไม่แพ้ขาดถึงขั้นโดนด่าแน่นอน ทางด้านแพทริก อาคิโน ผู้ฝึกสอนบาสเกตบอลของฟิลิปปินส์ก็กล่าวว่า เมื่อระเบียบของซีเกมบอกว่าสามารถโอนสัญชาติได้ก็คงจะทำอะไรไม่ได้แล้ว สิ่งที่ต้องทำให้ดีที่สุดคือ เตรียมทีมสู้กับทุกชาติในบาสเกตบอล 5x5 เท่านั้น เพราะพลาดแชมป์ 3x3 ไปแล้ว ก็ต้องเอาแชมป์ที่เหลือมาให้ได้ ต่อมาที่จิมมี่อาลปักตำนานนักยัดห่วงฟิลิปปินส์ออกมาวิจารณ์เรื่องนี้อย่างหนักว่าสหพันธ์กีฬาซีเกมต้องทำเรื่องนี้ได้ดีกว่าที่เป็นอยู่ เพราะตอนนี้บอกตรงๆว่าเป็นมาตรฐานที่แย่มากที่ปล่อยให้ประเทศหนึ่งใช้นักกีฬาโอนสัญชาติได้ถึง 3 คนในบาสเกตบอล 3x3 ขนาดคนเขมรกันเอง โจชัวโบเนือง นักบาสเกตบอลสายเลือดกัมพูชาแท้ๆที่เคยเล่นบาสเกตบอลระดับมหาวิทยาลัยที่สหรัฐอเมริกาปัจจุบันผันตัวมาเป็นโค้ชได้กล่าวว่า หลังจากได้เห็นว่ามีการโอนสัญชาตินักบาสเกตบอลมาแข่งขันในซีเกมแทนที่จะใช้นักกีฬากัมพูชาทำให้รู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากเพราะการได้ร่วมงานกับนักบาสกัมพูชาในสหรัฐอเมริกาหลายคนมีพรสวรรค์เป็นอย่างมากและบางคนก็มีความฝันอยากติดทีมชาติด้วยมันมีอีกหลายวิธีที่จะทำให้บาสเกตบอลกัมพูชาพัฒนา การออกมาโพสต์แบบนี้อาจจะสร้างความไม่พอใจและโดนโจมตีจากหลายคนแต่มันเป็นเรื่องจริง แน่นอนว่าเรื่องนี้เหมือนเป็นการลากเขมรตบหน้ากลางซีเกมกันเลยทีเดียว สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นอย่างมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า มองเกมยาวไม่ได้แชมป์แต่ได้ประสบการณ์ที่ดีมากสำหรับนักกีฬาไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าตัดโอกาสของประชาชนคนในชาติกันเองถ้าทำแบบนี้เหมือนกันหมดทุกชาติมันจะกลายเป็นกีฬาอินเตอร์ซีเกมเลยนะเนี่ยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เสียเงินไม่ว่าเอาหน้าไว้ก่อนนะสิ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทำทุกอย่างเพื่อทองนะเจ้าภาพเนี่ยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถามคนเขมรมันน่าภูมิใจตรงไหนกันที่ให้คนชาติอื่นมาเล่นกีฬาแทนคนเขมรเองได้รางวัลแล้วมันจะภูมิใจนักหรือ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าใครจะชนะได้เนาะระดับ NBA กันเลยทีเดียว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โอนได้แต่เองส่งตามกติกาทีละคนสิเล่นยกทีมแล้วคนอื่นจะมาแข่งทำไม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามองจากดาวอังคารก็ยังรู้เลยนี่มัน NBA ชัดๆคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเผลอๆมีนักวอลเลย์บอลโอนสัญชาติมาอีกแน่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสรุปว่าซีเกมเป็นนักกีฬาของเอเชียใต้หรือของอเมริกา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าการพัฒนาทักษะด้านการกีฬาในภูมิภาคกลายเป็นศูนย์ถ้าต่างคนใช้นักกีฬาโอนสัญชาติเพียงอย่างเดียว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สงสารนักกีฬาเขมรจริงๆนะที่ฝึกซ้อมมาแต่เอาประเทศอื่นมาแทน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชนะแล้วได้อะไรล่ะในเมื่อเอาใครมาเป็นตัวแทนนักกีฬาต่อไปต้องเอาทีมชาติบราซิลมาเล่นฟุตบอลแล้วแหละถ้าหวังผลชนะแต่โดนด่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า หนึ่งในลักษณะของประเทศด้อยพัฒนาคือไม่มีความพึงพอใจในตัวตนของตัวเองถูกกลืนด้วยคำหลอกลวงสุดท้ายก็คือเรื่องกลวงๆเท่านั้นเองแหละ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ